ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชน ช่วง ต้นปีใหม่ ปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อาตมาภาพก็จะได้น้อมนำ เอาหลักธรรม อันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นคติธรรมนำทางให้กับพุทธบริษัท ณ พุทธสถานศรีมหาโพธิ์เรือนไทยสมบูรณ์ธรรม ตำบลก้อนแก้ว อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็โดยมีทางด้านโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์ ผู้สร้างผู้ก่อตั้ง เบื้องต้นนี้ก็ขออนุโมทนากับทางด้านอาจารย์ Mongkut Singhanand นะที่ได้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา นะที่ได้ให้ อัดธรรมะนะเพื่อที่จะให้กับ ญาติโยมเพื่อเป็นกระแสแห่งธรรมที่จะนำชีวิต เพราะฉะนั้นถามว่าชีวิตเรา ต้นปี ปีใหม่ ควรที่จะทำยังไงให้เป็นคนที่มี ฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ตรงนี้ญาติโยมทั้งหลายพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตเรานั้นเนี่ย มีมงคล แล้วก็เป็นฤกษ์ดีตลอดในการดำเนินชีวิต พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ว่า สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ เวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น พระองค์ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติชอบในเวลาใด ปฏิบัติชอบปฏิบัติดีในเวลาใด เวลานั้นถือว่าเป็น ฤกษ์ดีมงคลดี สว่างดีรุ่งดีขณะดี ยามดีและบูชาดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าเราเริ่มต้นปีใหม่ ที่จะให้ชีวิตเรามีความสุข และเป็นสิ่งที่เรียกว่าฤกษ์ดียามดีมงคลดีนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่การประพฤติออกทางกาย ทางวาจาและทางใจนี่เอง ในหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านบอกว่าการลงมือกระทำกรรมนั้น เรากระทำทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ด้วยเหตุนี้เอง ถ้าเรามีความเข้าใจว่าการกระทำนั้นจะทำให้เป็น ฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาที่ดีนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่การกระทำดีทางกายวาจาและใจ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือให้เราเนี่ยมีความคิดดี ให้เรานั้นพูดดี และให้เรานั้นทำดี นะเพราะฉะนั้น การคิดดีพูดดีทำดีนั่นเอง ในหลักพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรามาทำดี ทางด้านตัวเองนี่แหละ นะท่านบอกไว้ว่า คนเรานั้นเนี่ย ถ้ารู้จัก แก้ไขเนี่ยก็จะแก้ได้ทุกอย่าง ญาติโยมทั้งหลายแต่คนเรานั้นถ้าแก้ตัวแล้วเนี่ยก็จะแก้ไม่ได้สักอย่างเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าคนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว นะเพราะฉะนั้นการที่เราแก้ไขเนี่ยเราสามารถแก้ได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าเราแก้ตัวนั้นเนี่ยแก้ไม่ได้สักเรื่องเลย ด้วยเหตุนี้เนี่ย การที่เราจะให้มีชีวิตที่มีความสุขและโชคดีตลอดปีและตลอดไปนั้นเนี่ย ก็โดยการที่มาประพฤติดี ด้วยการรู้จักทำดี ทำดีในทางพระพุทธศาสนาคืออย่างไร ก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การงดเว้นจากการลักทรัพย์ การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ที่พระศาสดาทรงตรัสว่านี่คือการประพฤติสุจริตทางกาย เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่เมื่อปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผู้ที่มีศีล เบื้องต้นก็คือเป็นผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ เป็นผู้ที่ไม่ลักทรัพย์เป็นผู้ที่ไม่ประพฤติผิดในกาม นี่เรียกว่าประพฤติสุจริตทางกาย และบุคคลใดที่มีการประพฤติสุจริตทางวาจานั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ปากเป็นมงคล หรือที่เราเรียกว่า พูดและเป็นสุภาษิตนั้นเนี่ยก็จะต้องมีวจีสุจริต พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าวจีสุจริตนั้นเนี่ยก็คือการประพฤติดีทางวาจา เป็นเพียงแค่ผู้งดเว้นจากการพูดปด มดเท็จ งดเว้นจากการโกหกคนอื่นเขา งดเว้นจากการพูดส่อเสียดให้คนอื่นเขาแตกสามัคคีกัน แตกแยกกัน งดเว้นจากการพูดคำหยาบ คือคำใดที่เป็นคำด่า นะคำที่กระแนะกระแหนเหน็บแนมเสียดสี นะแล้วก็ด่าให้คนอื่นเขาเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจต่างๆนั้นให้งดเว้น และงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ที่ไม่มีแก่นสารอะไรเลย ถ้าเว้นได้ทั้งสี่ประเภทนี้ งดเว้นจากการพูดปด ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อได้ท่านเรียกว่าวจีสุจริต คือการประพฤติดีทางวาจา นี่ก็เป็นมงคล และทางด้านจิตใจที่พระศาสดาทรงตรัสว่า เป็นการประพฤติสุจริตทางใจนั้นเนี่ย ก็หมายถึงให้เราเป็นคนมีจิตใจดี การมีจิตใจดีในทางพระพุทธศาสนา ท่านหมายถึงว่าจิตใจที่ไม่โลภ ไม่เพ่งเล็ง อยากจะได้ทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตน นะแล้วก็ไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่นเขา มีจิตใจที่ มีเมตตา นะมีความรักความปรารถนาดี ไม่คิดที่จะนะไปโกรธไปอาฆาตไปพยาบาทไปจองเวร ที่จะไปทำลายคนอื่นเขา เนี่ยแค่ไม่คิดให้มีเมตตาต่อกัน และจิตใจนั้น มีการที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง นะถ้าเราไม่เห็นผิดเห็นถูกต้องนี่คือทางจิตใจ ให้เรานั้นไม่โลภ นะไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น นะไม่โลภแล้วก็ไม่พยาบาท คือมีเมตตา และให้เรามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบมีความเห็นถูกตามคลองธรรม ท่านบอกว่าถ้าเรามีสามอย่างนี้ เรียกว่ามโนสุจริตคือจิตใจที่ดีงาม ด้วยเหตุนี้เอง จะเห็นได้ว่าคนเรานั้นเนี่ยที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าฤกษ์ดี นะ มงคลดี นะเราจะเราจะมีฤกษ์ดีเราจะมีมงคลดีแล้วก็สว่างดี รุ่งดี ขณะดี นะตลอดจนถึงยามดี และก็บูชาดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย ตรงนี้หมายความว่า ชีวิตเรานั้นเกี่ยวข้องกันมีปฏิสัมพันธ์กัน ระหว่างคนในครอบครัวก็ตาม ระหว่างสมาชิกในสังคมในประเทศ หรือเราเกี่ยวข้องกับใครๆแล้วเนี่ย ถ้าเราประพฤติสุจริตทั้งสามอย่างนี้ เกิดขึ้นกับบุคคลทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรา เรามีจิตใจที่ดีงามก็คือการ คิดดี เรามีวาจาที่ดีงามก็คือพูดดี เรามีการกระทำที่ดีงามคือการกระทำที่ดีทางกาย นี่แหละเป็นมงคลชีวิต เป็นชีวิตที่ทำให้เกิดแต่ความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราท่านทั้งหลายต้นปีใหม่ เราอยากจะเป็นผู้ที่ มีฤกษ์ดีตลอด มีความเป็นมงคลดีตลอด นะมีความสว่าง ดีรุ่งดีขณะดี นะยามดีและก็การบูชาที่ดีที่สุดก็คือการกระทำทางกายที่เป็นกุศลกรรม บางทีท่านเรียกว่า กายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสาม แต่เป็นกุศลกรรมบท นะเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดนั้นเนี่ย ปีใหม่แล้วเนี่ยให้เรารู้จัก เป็นผู้ที่มีกายดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม เนี่ยนี่ถือว่าเป็นมงคลทางกายแล้วญาติโยมทั้งหลาย และถ้าเราอยากจะมีวาจาที่ดี เราก็เป็นผู้ที่งดเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ถ้าเว้นทั้งสี่อย่างนี้ได้ก็เป็นวาจาที่ดีงามเป็นมงคลชีวิต และถ้าทางจิตใจแล้วเราเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ไม่โลภไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ไม่มีจิตใจที่พยาบาทปองร้ายคนอื่นเขามีจิตใจที่เมตตา มีความรักมีความปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็ไม่มีความเห็นผิด นะก็คือมีสัมมาทิฏฐิมีความสุจริตทางใจ รู้จัก ทำนองคลองธรรมที่ถูกต้องก็คือ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเห็นที่ถูกต้องเห็นว่าการให้ทานนั้นเป็นของมีผล นะ เห็นว่าการบูชาเป็นของมีผล นะเห็นว่าการบวงสรวงเป็นของมีผล นะเห็นว่าผลของกรรมดีผลของกรรมชั่วเนี่ยมีอยู่จริง นะ เห็นว่าคุณของมารดามีอยู่จริง คุณของบิดามีอยู่จริง นะแล้วก็เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษว่ามีอยู่จริง นะตลอดจนถึงเห็นว่าสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะ คือ ที่เรามองไม่เห็นนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในอบายที่เป็นสัตว์นรก เปรตวิสัย หรือเดรัจฉานบางจำพวกก็ตาม หรือจะเป็นเทวดาเป็นพรหมนั้นมีอยู่จริง เรียกว่าโอปปาติกะนี่เรียกว่าเห็นถูกตามความเป็นจริงในหลักพระพุทธศาสนา และให้เห็นว่าโลกนี้เนี่ยมีอยู่จริง คำว่าโลกนี้มีอยู่จริงหมายความว่า สัตว์นะที่ตายแล้วจากโลกอื่นเนี่ยมาเกิดโลกนี้มีอยู่จริง โลกหน้ามีอยู่จริง เชื่อว่าคนที่ ตายแล้วในในโลกนี้โลกหน้าก็ยังมีอยู่จริงสำหรับคนที่ตายแล้ว นะตลอดจนถึงเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าสมณพราหมณ์ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้แจ้งแทงตลอดในโลกนี้โลกหน้าแล้วมาประกาศบอกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเวไนยสัตว์ทั้งหลายได้รู้ความเป็นจริงนั้นมีอยู่จริง ก็คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบจริง นี่คือเป็นความเชื่อที่ถูกต้องในหลักพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ให้ เราท่านทั้งหลายช่วงปีใหม่ นะศักราชใหม่ที่เราเรียกว่าพุทธศักราช นะเริ่มศักราชใหม่เรียกว่าเป็นพุทธะก็คือเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าในหลักของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย บุคคลที่ มีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นก็คือจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาในการดำเนินชีวิตอย่างน้อยๆทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นผู้ที่มีฤกษ์ดี อยากจะเป็นผู้ที่มีมงคลดี อยากจะเป็นผู้ที่มีความสว่างที่ดี รุ่งดีขณะดีทุกอย่างมันดีหมดตลอดจนถึงยามดี ตลอดจนถึงการบูชาที่ดีที่สุดในพระพุทธศาสนานั้น ก็คือการแสดงออกมาทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่เป็นความดีงาม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราท่านทั้งหลายรู้จักคิดดีต่อกัน เราท่านทั้งหลายรู้จักพูดดีต่อกัน เราท่านทั้งหลายรู้จักกระทำดีต่อกัน ที่เป็นสุจริตแล้วพระศาสดาทรงตรัสไว้ ที่ได้กล่าวเป็นเบื้องต้นว่า เราประพฤติชอบประพฤติดีประพฤติสุจริตในเวลาใด ไม่ว่าจะเป็นเช้าไม่ว่าจะเป็นเที่ยง ไม่ว่าจะเป็นเย็น หรือประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นก็เป็นเวลาที่เรียกว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดี นะรุ่งดีขณะดี ยามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีธรรมนำชีวิตนี่คือคติธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่เราท่านทั้งหลายจะเอามาประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะทำให้เป็นมงคลชีวิตตลอดปีและตลอดไปก็ขออนุโมทนาสาธุการเจริญพร
ธรรมะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับ ช่วงนี้เป็น episode ที่หนึ่งรายการ ธรรมะจากเรือนไทยผมอาจารย์ Mongkut IX ก็ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับธรรมะสวัสดี รายการตอนนี้เป็น episode แรกเลยเป็นตอนที่หนึ่งแล้วก็เป็นตอนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขอส่ง ความรู้สึกดีๆแล้วก็ธรรมะดีๆ ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการแสดงธรรมจาก ท่านพระอาจารย์ปลด อัคควัณโณนะครับ บันทึกที่พุทธสถานศรีมหาโพธิ์เรือนไทยสมบูรณ์ธรรม ก็ เป็นธรรมะประจำหัวจิตหัวใจของพวกเราทุกคนทุกท่านนะฮะ ก็อยากให้ตั้งใจฟังกันก็รายการ ธรรมะจากเรือนไทย จะมีเนื้อหาแบบนี้นะครับบันทึกมาจากท่านพระอาจารย์ปลดเนี่ย นำเสนอทุกวันอังคารสามทุ่ม นะพวกเราก็ มาฟังเป็นรายการสดได้หรือว่า จะมาฟังย้อนหลังหลังจากการถ่ายทอดสดจบไปแล้วก็ได้นะครับ ท่านไหนมีคำถาม นะอยากจะฟังหัวข้อธรรมอยากจะถามพระอาจารย์ ก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ ไปกราบเรียนท่านว่ามีญาติโยมสงสัยหัวข้อธรรมข้อนี้ นะปุจฉาวิสัชนาเป็นความรู้เป็นการศึกษาหาตัวภูมิรู้ภูมิธรรม เรื่องของธรรมะเนี่ย ศึกษาเข้าไว้ ให้มากนะศึกษาเข้าไว้ให้มากจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ เสียงผมชัดเจนไหมฮะสวัสดีทุกคนนะครับ น่าน่าจะชัดเจนดีสวัสดีทุกคนนะฮะใครได้ยินกดหนึ่งฮะใครได้ยินเสียงผมนะ กดหนึ่งให้ทีนะครับใครได้ยิน นั้นก็ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับรายการจะมีทุกวันอังคาร สามทุ่ม ท่านไหนมีความสนใจในหลักธรรมต้องการใคร่รู้ศึกษาก็มาฟังได้ แล้วก็ทางผมเนี่ยก็จะสรุปสิ่งที่ท่านพระอาจารย์เนี่ยได้แสดงธรรมเทศนาไว้ ที่ description ข้างบน นะจะเขียนไว้เลยอย่างเมื่อกี้เนี่ยความเห็นที่ถูกต้อง นะครับตั้งแต่ทานที่ให้มีผลอยู่จริง นะครับ คุณของบิดามารดา ต่างๆเนี่ยผมเขียนสรุปไว้ให้หมดแล้ว ดังนั้นท่านไหนที่ ฟังไม่ทันในหัวข้อต่างๆก็ย้อนดูที่ description ได้เลย คืนนี้ขอบคุณที่ รับฟังแล้วก็อยู่ร่วมกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหมดแล้วก็พวกเราก็แผ่เมตตาเนาะฟังธรรมก่อนนอนคืนวันอังคาร ก็แผ่บุญกุศลไปเหมือนที่เราเคยกระทำฝึกฝนกันมา คำว่าการฟังธรรมนั้นเนี่ยคือประทีปดวงแรกของความเข้าใจที่ถูกต้อง นะครับของการปฏิบัติในปรโตโคสะคือต้องฟังเยอะๆเนาะฟังน้อยก็รู้น้อยปฏิบัติก็ย่อมผิดพลาด แล้วเจอกันใหม่นะครับในธรรมะจากเรือนไทยอนุโมทนาทุกคนทุกท่านอีกหน่อยข่าวสารจากธรรมะจากเรือนไทยจากศูนย์ วิปัสสนาพุทธสถาน นะศรีมหาโพธิ์เรือนไทยสมบูรณ์ธรรมก็จะ สื่อสารกันในในวันอังคารทางไลฟ์สดนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ธรรมะสวัสดีครับ